เราไม่กินน้ำมัน
ผัดซีอิ๊วแบบฝีมือ เชฟแก้ว
บายเชฟแก้ว
ดูกันนะครับว่าจะน่ากินสักแค่ไหน ท่านใดที่กำลังหิวหรือกำลังสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ที่เฟซของแก้วไปกระหนาอกนะครับเราส่งแก่ถ่ายเมืองตึ้งกว่าป้าแล้วนั่น
หรือ บ้าเปิดเรื่องเดี๋ยวไปเล่นไป
<laughs>
คนหญิงคนนี้ไปคน
เอาไข่ที่ใส่กรงไง
บ้าคนบ้าวันอยู่กัน
มารับได้จริงๆ เราส่งในรัศมีไม่เกิน1 กิโลนะครับ อยู่บ้านลำปี นะสายเมืองนะ ถ้าเกินจะโลเราคิดตามระยะทางนะครับ เมตรละบาท <laughs> นะ เรารับประกันความร่อยไม่ร่อยยินดีคืนเงิน แต่กิน2 คำแล้วบอกไม่ร่อย ไม่คืนแต่วะ
เนาะ
<laughs> ถือว่าคุณกินแล้วไง
โอ้โหหัวหม้อต่างหากแล้วนะ
<laughs> สุดยอดเลย
แฟนมันก็มีน้ำมัน
น่าจะใส่ไม่เยอะแยะแล้วไหมนะ
เออ แฟนก็มันเปล็บๆเร็ว
แม้ว่าพัดไม่กินได้แต่คนพัดไม่กินนะครับผมเรียนครับผม
เลย
คนกินกินได้ทุกวันครับ คนพัดก็พัดได้ทุกวัน แต่ <laughs> ไม่ได้กิน
ซุปเปอร์นะ
<laughs> นี่ซุปเปอร์นะ นี่คือคนธรรมดาทั่วไปเขากินไม่ได้เพราะว่านี่ถามว่าข้ามคนกินนะครับ
เขาไม่กิน นะมันกินไม่หมด โตตอง
นี่คือกินคนเดียว คนไทยนี่กินคนเดียว
เนี่ยแหละเนี่ยซุปเปอร์
สุดยอด
จานยักษ์ กินแล้วก็ม้วนเลย
นั่นไอ้เมื่อกี้เราใส่ซีอิ๊วทำเพิ่มซี่แต่จริงๆซอสวิเศษของเรายังไม่ได้ใส่ทีนะครับ สังเกตนะว่าเราใส่อะไรบ้าง แต่ซอสนั้นเราไม่บอกเราทำมาจากอะไร มันเป็นความลับของต้นตระกูลมาจากจีนฮกเกี้ยนโอขายบอกเนอะต้นนะ <laughs> เราลองมาชิมมาชมกันได้ ท่านใดสนใจเราค่ายใส่กรองนี่ ในรัศมี1 โลนะ ถ้าเกิน1 โลเบทละบาท เอาคุยกันเล่นนะขายได้จริงไงไม่ทำให้ทันเลยอยู่บ้านนะนี่ขายของออนไลน์ <laughs> กินออนไลน์กินนี่กินวิเศษ <laughs> พัดคัดตรงนี้แต่กินตรงนู้น <laughs> กินมาจากกินอารมณ์เอาอุ้ยน่ากินว่ากินน้ำลายอึกอึกอึกอิ่ม <laughs> มาแล้วซอสวิเศษเราเปิดไม่ออก
ไม่มันลืมมือมันลืม
อ้าว มันนี่พอกินได้ไหม
ข้าวพอเอื้อนเนี่ย
เอื้อนแล้ว
อืม
แต่เรายังไม่เอื้อนครับ เราชาวกรุง นานๆลงมากรุงที กรุงกลิม มีซอสสูวิเศษ
เพราะว่า
สุดยอดนะครับ
อยู่กรุงเทพไม่ค่อยได้กินกินแค่เพียงใช่ไหม
กินแล้วแต่มันไม่ร่อยมันจืด
เอา
ผัดซีอิ๊วมันไม่มีออะไรเลย มันจืด กลิ่นหอมรันจวนใจ
ถ้าโทรศัพท์มีกินก็ดีนะ
หอมจริงๆเลย นะ คนทางบ้านน้ำลายไหลเลยวันนั้น
เหมือนคนทำเป็นเชฟเป็นเต่ากับข้าวอ่ะ
นี่คือ
เขาว่าถ้ามีโทรศัพท์มันมีกลิ่นได้
ขายนะ ไอ้ยาหอมจริงอ่ะ
แต่ถ้าคนไปถ่ายสดนี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะแต่
นะ เดี๋ยวไม่เสร็จภารกิจ
เสร็จแล้วครับ
ตักใส่จาน
เขาว่ามาซื้อ มีของร้าน ไอ้แก้วนี่ได้กิน แป๊บเดียวรอไม่นานเลย
นี่คือหนึ่งคนกินไปแล้วนะครับ นี่ยกสองบับ อีกวักหนึ่ง อัพนี่คือสองคนกินครับผมและนี่อีกครึ่งคนกิน <laughs> สองคนกินครึ่ง สุดยอดไปเลยจานนี้คือซูเปอร์บิ๊กจัมโบ้
อ๋อกลัวมากนี่ทำให้หิวจริงกินไม่ได้นะกินไม่หมด
เพราะที่บ้านเรานั้นทำอร่อยและอีกอย่างคือทำน้อยไม่เป็น
ไม่จ่ายต้องโบเลย
<laughs> อ๋อ
โบกินแบบแก่ในเอาไว้
นี่
ไปกวาดยากันนะ
ครับผม น้ำส้มสายชู พริกป่น เป็นอันเสร็จครับผมที่เหลือก็เอาแค่กิน